เลขรถรยลคันนี้มาแรง สองเลขมงคลพระเจ้าตาก สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนิน ไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชบริเวณวงเวียนใหญ่ ทรงถวายราชสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพานพุ่มดอกไม้ และของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพุ่มดอกไม้ของพระองค์ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ อย่างไรก็ดีนะคะ การเสด็จที่วงเวียนใหญ่ในครั้งนี้นะคะ มาด้วยรถพระที่นั่ง คันนี้นะคะ นั่นก็คือ รยลสองนะคะ นี่เลยนะคะ บรรดาคอหวยนี่ส่องเลขทะเบียนรถเลยนะคะ รยลสองนะคะ สำหรับพระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ในสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ด้วยเงินบริจาคของประชาชน ออกแบบและควบคุมการหล่อโดยศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยรัฐบาลประกาศให้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปีเป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งตรงกับ วันปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ในปี สองพันสามร้อย สิบ ทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ พร้อมกับทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี โดยทรงครองราชย์เป็นระยะเวลา สิบห้า ปี เสด็จสวรรคตเมื่อปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ขณะพระชนมพรรษา สี่สิบแปด พรรษา แน่นอนนะคะ เลขดังกล่าวนะคะ เกลี้ยงแผงเลยนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าตากทั้งหมดนี่เกลี้ยงแผงเลยนะคะ บรรดาคอหวยนี่กวาดซื้อเกลี้ยงแผงเลยนะคะ รวมไปถึงเลข รถพระที่นั่งรยลสองนะคะ เกลี้ยงแผงเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ ขอให้ทุกท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ